ส้มมะรุมดอกแคจ้า ขั้นตอนแรกนะจ้า เราจะต้มปลานิลก่อน เราจะใส่เกลือแล้วก็ใส่ปลานิลลงไปเด้อจ้า พริกแกงจะมีขั้นตอนการทำให้แล้วเด้อจ้า อีกคลิปหนึ่ง เมื่อเราได้พริกแกงแล้ว เราก็แกะเนื้อปลาที่เราต้มไว้เด้อจ้า โขลกให้เข้ากัน จนเป็นเนื้อเนียนละเอียดเลยจ้า นี่เราจะโขลกไปเรื่อยๆ เด้อจ้า น้ำปลานิลเมื่อกี้นะจ๊ะ บ่ต้องถิ่มนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะมาละลายกับพริกแกงที่เราโขลกไว้จ้ะ เนื้อเริ่มเนียนละเอียดแล้วเด้อจ้า จากนั้นเราจะมาละลายพริกแกงกับน้ำปลานิลจ้า ที่เราต้มปลานิลไว้ จ้า ตักน้ำปลานิลลงไปทีละน้อยนะจ้า แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จ้า ก็จะมีดอกแคเด้อจ้า มะรุมจ้า จ้า เมื่อเราละลายน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรุงรสก่อน ตอนนี้อย่าฟ้าวเปิดแก๊สเด้อจ้า ก็จะมีน้ำมะขามเปียกจ้ะ ใส่รสดี มีเกลือนิดนึง ผงชูรสจ้า น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลเด้อจ้า น้ำตาลเราจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บเด้อจ้า จากนั้นพอเราค้างหม้อให้เดือด เราต้องชิมรสก่อนเด้อจ้า ชิมแล้วก็จะมีเปรี้ยว หวาน เค็มเด้อจ้า พอเราชิมรสได้ที่ เราก็จะใส่เป็นมะรุมไปก่อน พอมะรุมสุก เราจะใส่เป็นดอกแคตามหลังนะจ้ะ แกงมะรุมของเราก็ได้ที่แล้ว แกงมะรุมมื้อนี้เราจะกินกับปลานิลทอดเด้อจ้า ปลานิลทอดนี้เราก็จะมีการหมัก